สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ เราสั่งของมานะคะ เราคือสั่งกระทะนะคะ เชฟรอนมานั่นเองนะคะ เป็นกล่องใหญ่มากเลยนะคะ กระทะสองใบนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ กล่องใหญ่มากค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะห่อ bubble bubble แบบ bubble แบบใหญ่มากอ่ะ ไม่ค่อยเห็น bubble แบบนี้นะคะ นี่เป็น bubble ใหญ่มาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ จะเป็น bubble แบบ เอ่อ พองใหญ่แบบนี้นะคะ พองใหญ่แบบนี้ แล้วก็ในตัวกระทะนี่ก็คือจะเป็น bubble เล็กนี่นะคะ อ่ะ ขออนุญาตดึงออกมานะคะ อืม ก็จะเป็นสองใบนะคะ หนึ่งใบ สองใบ ใบเล็กค่ะ นี่ก็จะเป็นสองใบแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นใบเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ MARINO Home นะคะ ยี่ห้อ MARINO Home ค่ะ โคนอันนี้เขาจะเป็นแบบว่าใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ใบนี้ก็คือเขาจะให้เราใส่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ให้เราถอดตรงนี้ออก ให้เราถอดน็อตตัวนี้ออกค่ะ ถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ อ่า ดูการประกอบค่ะ พอใส่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป ตัวนี้ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ต้องใช้ไขควงในการไขค่ะ หลังจากเราใส่เข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆเราก็ไขน็อตให้แน่นเลยค่ะ นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ อืม เรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะได้แล้วนะคะ นี่เป็นใบใหญ่นะคะเพื่อนๆ นี่ใบใหญ่ ใช้ใช้ใบใหญ่ นี่ก็จะเป็นใบเล็กนะคะ ใบเล็กเขาจะทำมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อของ อ่า MARINO Home นะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ อันนี้ อ่า จากนั้นก็จะมีไม้พาย ไม้พายนะคะ นี่ตะหลิว ขออนุญาตพูดผิด ตะหลิวแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะคะกระทะนะคะเทฟลอนนะคะ ของ MARINO Home นะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้นะคะจะเป็นรุ่นรังผึ้งนะคะจะเป็นกระทะสแตนเลสนะคะร้อนเร็วนะคะไม่เปลืองเวลาทำอาหารนะคะล้างทำความสะอาดง่ายทำจากวัสดุสแตนเลสอย่างดีไม่ลอกปลอดภัยไร้สารตะกั่วด้ามจับนะคะด้ามจับตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะด้ามจับป้องกันความร้อนนะคะจับถนัดมือนะคะหน้ากระทะนะคะเป็นลายอ๋อก็เป็นลายเรียบนะคะอยู่ตรงนี้นะคะเป็นลายเรียบนะคะป้องกันนะคะขีดข่วนจากตะหลิวได้ดีเพื่อให้กระทะดูเหมือนใหม่ตลอดนะคะทำให้ควันออกน้อยนะคะแล้วก็ไม่สำลักควันเมื่อทำอาหารนะคะกระทะใหญ่สามารถประกอบอาหารได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดูจากหน้ากระทะแล้วนะคะ เตาที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็นทั้งเตาแก๊สเตาแม่เหล็กนะคะแล้วก็เตาไฟฟ้าเตาถ่านเป็นต้นนะคะอ่าเรามาดูนะคะขนาดของกระทะอันนี้นะคะกระทะจะหน้ากว้างนะคะประมาณ สามสิบสองเซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูความสูงนะคะเดี๋ยววัดความสูงให้ดู ความสูงจะเป็นประมาณ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะด้ามจับนะคะดูขนาดด้ามจับด้ามจับนะคะความยาวอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตรนะคะนี้นะคะ อ่าเพื่อนดูนะคะโอ้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ วิธีทำความสะอาดนะคะก็ไม่ควรใช้ฝอยนะคะในการขัดแรงๆเพราะเพราะว่าจะทำให้ สิ่งที่เคลือบนะคะ สิ่งที่เคลือบเนี่ยมันหลุดออกด้วยนะคะทำให้การใช้งานนะคะได้ไม่ดีนะคะ ข้อควรระวังของการใช้กระทะนะคะก็คือกระทะจะร้อนเร็วมากไม่ควรตั้งไฟนานอาจทำให้เกิดควันหรือกระทะร้อนจนไหม้ได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเคลือบหินอ่อนนะคะ คุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถต้มผัดแกงทอดครบในชุดเดียวค่ะกระทะเคลือบหินอ่อนเป็นทรงลึกนะคะสามารถทำอาหารได้หลากหลายนะคะกระทะทรงลึกอเนกประสงค์ในการประกอบอาหารสะดวกสบายทำอาหารได้ลื่นไม่ติดกระทะนะคะดีต่อสุขภาพใช้น้ำมันน้อยในการทำอาหาร เร็วแรงกระจายความร้อนได้ดีนะคะเป็นแบรนด์ของ MARINO Home นะคะอันนี้ แล้วก็มาดูใบต่อไปนะคะกระทะ ใบนี้นะคะจะเป็นกระทะเคลือบหินอ่อนนะคะ ทำจากวัสดุอย่างดีแข็งแรงทนทานเคลือบด้วยหินอ่อนช่วยป้องกันอาหารไม่ติดกระทะนะคะด้ามจับนะคะก็จะมี ฉนวนกันความร้อนนะคะทำให้ไม่ร้อนขณะประกอบอาหารนะคะ ร้อนเร็วนะคะ กระทะนี้ร้อนเร็ว ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ประหยัดเวลาในการทำอาหารมากขึ้น ช่วยประหยัดแก๊สแล้วก็ไฟฟ้าเมื่อเทียบกับกระทะปกตินะคะ ควันจะน้อยเมื่อใช้ปรุงอาหารที่ความร้อนต่ำกว่า สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ใช้สามารถใช้ร่วมกับเตาไฟฟ้า เตาแก๊ส เตาแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดหน้ากว้างของกระทะใบนี้กันนะคะเพื่อนๆ หน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนติเมตรนะคะ มาดูความลึกกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ความลึกอยู่ที่ หก หก เซนติเมตรนะคะ วัดจากก้นกระทะนะคะ ความยาวนะคะ เรามาดูความยาวของด้ามจับตรงนี้นะคะ ความยาวของด้ามจับก็ประมาณอ่าสิบหกนะคะ เซนติเมตรนะคะ เอาละค่ะ ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระทะรุ่นเล็กนะคะ กระทัดรัดนะคะ กระทะนี้นะคะ กระทัดรัดนะคะ กระทะสีพาสเทลเคลือบหินอ่อนนะคะ ก็เวลาเราทำอาหารก็คือไม่ติดกระทะนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือทอดไข่ได้สบาย ด้ามจับละมุน จับสบายมือ ขนาดเล็กกระทัดรัด ไม่เปลืองพื้นที่จัดเก็บ สีสันสวยงาม ช่วยคุมโทนภายในห้องครัวได้ดี ทำจากวัสดุอย่างดี แข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน สามารถใช้ได้กับทุกเตานะคะ ล้างทำความสะอาดง่ายมาก ไม่เปลืองแรงขัด ร้อนเร็วประหยัดเวลานะคะ เอาละค่ะ เราก็สั่งกระทะนะคะ ใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กมานะคะ สองไซส์เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ดูค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูคุณสมบัตินะคะ ของตะหลิวนะคะ ของยี่ห้อนะคะ นี่นะคะ มาริโน่นะคะ เอาละค่ะ ตะหลิวของเขานะคะ จะมีคุณสมบัติคือตะหลิวเนี่ยทำจากไม้ยูคาลิปตัสอย่างดีนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ น้ำหนักเบามือนะคะ จับถนัดมือ ไม่ ไม่เมื่อยนะคะ ขณะทำอาหารก็เหมือนกับเราทำไปแบบนี้เลยนะคะ หน้าตะหลิวกว้างนะคะ เพื่อนหน้าตะหลิวกว้าง เดี๋ยววัดให้ดูนะคะ ว่ากว้างเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ หน้าตะหลิวกว้าง สะดวกต่อการใช้งาน ลายไม้ ลายไม้สวย ธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วัสดุจากธรรมชาติปลอดภัย ไร้สารอันตรายนะคะ ด้ามจับนะคะ ก็จะแข็งแรงนะคะ ป้องกันไอร้อนขณะทำกับข้าวได้ดี หน้าตะหลิวนะคะ ไม่แบนนะคะ ไม่แบนจนเกินไป เพื่อนๆดูนะคะ เขาจะมีตัดเฉียงตัดอยู่ด้านหนึ่งนะคะ ง่ายต่อการตักอาหารนะคะ เคลือบผิวไม้อย่างดีนะคะ ไม้เนียนนะคะ ไม่หยาบนะคะ ไม่มีเสี้ยนนะคะ สามารถลูบได้เลยนะคะ ไม่มีเสี้ยน ไม่ขึ้นรานะคะ ช่วยถนอมกระทะ เพื่อให้กระทะใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะคะ เอาละค่ะ หากคลิปนี้นะคะ การรีวิวนะคะ กระทะเทฟลอนนะคะของ MARINO Home นะคะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนุช Nuch Story ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ